เธอชอบมาถามว่าฉันนั้นรักเธอแค่ไหนเธอชอบสงสัยในเวลาที่เราไม่ได้เจอ ว่าฉันนั้นคิดถึงเธอหรือเปล่า
สิ่งที่ฉันทำมันยังฉันไม่พอใช่ไหมเลยสงสัยในเวลาที่เรานั้นต้องห่าง ว่าเธอนั้นยังสำคัญหรือเปล่า
ฉันควรทำยังไงควรจะพูดยังไงให้เธอเชื่อใจ
ฉันยังทำยังไงงั้นจะทำแบบนี้ละกัน
ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันและความคิดถึงเป็นเพลงให้ฟัง
ให้ซึมซับเข้าไปในใจจนเธอเลยนึกถึงฉันไม่ได้
ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันจนวันสุดท้ายที่ได้พบกัน
ให้ซึมซับเข้าไปในใจเธอนั้นไม่สงสัยในฉันอีกแล้ว
ให้พูดว่ารักเธอก็ฟ้ายิ่งกว่าจักรวาลก็กลัวจะว่าไปจนเธอได้จะรำคาญ
พูดว่ารักที่ก็ไม่มีไรพิสูจน์เป็นเพียงแค่ลมปากอาจหายไปเหมือนสายดู
ฉันควรทำยังไงควรจะพูดยังไงให้เธอเชื่อใจ
ฉันยังทำยังไง งั้นจะทำแบบนี้ละกัน
ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันและความคิดถึงเป็นเพลงให้ฟัง
ให้ซึมซับเข้าไปในใจจนเธอเลยนึกถึงฉันไม่ได้
ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันจนวันสุดท้ายที่ได้พบกัน
ให้ซึมซับเข้าไปในใจจนเธอนั้นไม่สงสัยในฉันอีกแล้ว รู้ไหมเลย จนเธอนั้น
ไม่สงสัยในฉันอีก
แล้ว
อีกแล้ว
ขำอะไร ขำอะไรล่ะ Oh, baby. อาจเป็นเพราะเราได้สบสายตากันในวันนั้น หัวใจของฉันก็สั่น เพราะเธอเพราะอะไร เป็นแค่ความบังเอิญหรือฟ้าข้างบนตั้งใจ แค่มีเธอใกล้ๆเธออยากจะรู้ไหมว่าใจฉันหวั่นไหวไม่เป็นเหมือนเคย
มันมีเวทมนต์สะกดเอาไว้วันเวลาทุกวินาทีก็มีความหมายเมื่อเธอเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดกาล
ก็ไม่รู้มันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังต่อตัวขึ้นภายในใจ สิ่งเล็กๆที่มีกันวันนั้นเริ่มจะสูญจนกลายเป็นหมื่นพัน
ตราบใดที่ฉันมีเธอข้างกายไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใด
จะมีโอกาสฉันคอยกอดเธอไว้
Be on my mind.
What you say to me?
ก็ไม่รู้มันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจของเรา
สิ่งเล็กๆที่มีกันวันนั้นเริ่มจะสูญ
กลายเป็นหมื่นพัน ตราบใดที่ฉันมีเธอข้างกาย
ไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใด จะมีโอกาสฉันคอยกอดเธอไว้
You've been on my mind.
You've been on my mind. ครับ เราต้องค้างเหมือนพี่จิมมี่ซีวะ
เพื่ออะไรครับ
ไม่รู้
ไปกลับเมดเลยดีกว่าครับ
กลับเมดเลย์ไป
เมื่อกี้ครับเป็นเพลง
อ้าว ตกลงจะกลับหรือไม่กลับ
ก็เดินไปด้วยพูดไปด้วยไง
อ๋อโอเคโอเค
ไม่กลับแล้ว
งอนอะไร ไป
ครับซานต้าก็หอมแก้มนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
จริงเหรอ ว้ายจินนะว่าไป จริงปะเนี่ย
จริง
ในเพลงเหรอ
ไม่เมื่อกี้เขาคุยกันใช่ไหม
เขาคุยกันแล้วอยู่ดีเขาจุ๊บกันอะนะ
ก็ คือดูอยู่หลังเวทีก็เอ้ยเขากรี๊ดอะไรกันเยอะแยะวะอะไรเงี้ยอยู่ดีๆพี่แซนต้าหอมแก้มพี่เพิร์ธนะครับจุ๊บหนึ่งปุ๊บแล้วพี่เพิร์ธปุ๊บจุ๊บหน้าผากพี่แซนต้าว้าย
เออ
ตายแล้วลิขิต
โหจริงปะเนี่ย
ใช่จริง
หุย บ้านะ
หวังใช่ไหมล่ะหวังใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้หรอกเว้ย แนะนำตัวกันดีกว่าเรายังไม่แนะนำตัวเลยเผื่อมีคนไม่รู้จักเราไงเพื่อนจ๋า
ครับผม
สวัสดีครับผมเจมีไนน์ครับ
ผมว่าคนมาวันแรกน่าจะรู้ชื่อผมแล้ว
ยังไง
ผมชื่ออะไรครับ
ไม่ใช
อ้าว่ผมไม่ใช่โถตายแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> พอดีกว่างั้นไม่ต้องรู้จักดีกว่าเพราะว่ามันจะเขินไป
วันนี้ต้องมีชื่อใหม่
ผมจัสตินใช่ไหม
จะติดอะไร
จัสตินเลย อันนี้เบาหน่อยแสดงว่าลืมแล้ว สวัสดีครับโฟร์ทครับ
หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับผมน้องกีวี
ใช่แล้วครับผม
หน้าแบบ
ก็เมื่อกี้เป็นเพลงซึมซับนะฮะกับเพลงไม่รู้ว่าเรียกรักหรือเปล่า
อ่ะ อะไรนะ
ไม่รู้ว่าเรียก <laughs> วันนี้คอนเสิร์ตมานานหน่อย
เออเออเออไม่รู้ว่าเรียกว่ารักหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเรียกว่ารักหรือเปล่าใช่ครับเป็นซิงเกิลของพวกเราเองครับ
อ่ะ ถูกต้องครับ
ก็เป็นเพลงรักหวานๆซึ้งๆครับอยากมอบให้ทุกคนที่นั่งอยู่บนฮอนี้เลยครับ
ใช่ครับใช่ใช่ <laughs> อ่าใช่ใช่อ่ะผมมีเรื่องหนึ่งอยากคุยกับคุณ
ว่า
คุณคิดยังไงทำสีผมนี้ มันหล่อนะมันหล่อคือมันหล่อมากๆแล้วก็
คิดว่า
แบบเออเปลี่ยนลุคแล้วมันแบดดีอ่ะแบบเออ
ไม่รู้ว่าทุกคน
คือทำไมถึงเลือกสีนี้
ชอบไหม
ทำไมถึงเลือกสีนี้
ดีใจเหมือนกันก็อยากแบบทำอะไรที่จริงอ่ะผมเป็นคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็กลัวเหมือนกันตอนแรกไม่รู้ว่ามันจะเข้ากับหน้าไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าสีมันก็ออกทองทองหน่อยแต่ว่าพอดูกระจกแล้วเอ้ยไอ้นี่มันหล่อว่ะ
อ่ะ นี่ โอ้โหมั่นใจได้เหลือเกิน เออ
ขอโทษที่อื่นนะเราเล่นเราเล่น
ไม่ไม่ได้ล้อเล่น
ใช่ครับ ก็นั่นแหละก็อยากทำอะไรใหม่ๆอยากให้แบบ
เออ
ครั้งเนี้ย LL เป็นครั้งที่3ของเราแล้วคอนเสิร์ตเป็นครั้งที่4 5 6ของเราแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่า มันต้องมีอะไรที่ทำให้แฟนคลับที่มาดูเราหรือว่าแฟนคลับใหม่ๆอย่างเงี้ยดูเราไม่เบื่ออะไร
แปลกตาแปลกตานิดนึงอะไร
ใช่ก็แบบมองหน้าคนนี้แล้วไม่เบื่ออะไรเงี้ยไปมองปีที่แล้วกับตอนนี้เฮ้ยมันไม่เหมือนกันว่ะแล้วตอนอนาคตมันจะเป็นไงวะเขาก็อยากติดตามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็พยายามทำตลอดอะไรเงี้ยทั้งเนี่ยทั้งเรื่องลุคด้วยครับแล้วก็เรื่องความสามารถด้วยเรื่องแบบร้องเพลงร้องเต้นอะไรเงี้ยก็พยายามพัฒนาให้ทุกคนดูแล้วไม่เบื่อกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เดี๋ยววันนี้ไม่ได้มาแค่โชว์นี้
แน่นอน
เขาน่าจะรู้แหละเดี๋ยว spoil นิดหน่อยแต่ว่าอีกโชว์หนึ่งอ่ะเราจะเป็น
spoil ได้ไงมันเป็นแผนการที่มีเสน่ห์โถ
spoil เผื่อว่าเขาเห็นเต็มทวิตเตอร์แล้วเมื่อวาน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเราจะมาแบบ
แอบส่องมา
เต้นแบบดุเดือดเซ็กซี่เซ็กซี่นิดหนึ่ง
อ่า
รู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มแบบ เริ่มร้อน ไม่รู้ทำเพื่ออะไรแต่อยากทำ
เออคิดอยู่เพื่อ
ใช่รู้สึกว่ามันเริ่มร้อนแล้วครับ
เออทำยังไงดีอะ
ก็เดี๋ยวจะไปชมโชว์
คือกูต้องถอดด้วยไหมหรือยังไง
ใช่เพราะว่าโชว์ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นโชว์ที่ดุเดือดมากๆเลย
อ่า
มันจะเป็น part ไม่บอกดีกว่าว่ามันเป็น part อะไรแต่ว่าจะเป็นโชว์ที่ดุเดือดแล้วพร้อมกันหรือยังครับ ไม่พร้อมเลย เสียงไม่พร้อมเลยพร้อมกันหรือยังครับ ไปคุณส่งเข้าโชว์เลย
ฮะ <laughs> มันพูดนู่นนี่มาอยู่ดีๆก็ส่งมา
ส่งเข้าโชว์เลยส่งเข้าโชว์
โอเคอ่ะ โหกูไปไม่เป็นเลยครับผมก็สำหรับโชว์ต่อไปนะครับผมยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอนมาเป็นอีกแนวหนึ่งกับพวกเราเลยที่เมื่อกี้นี้เพิ่งโชว์ไปนะครับผมจะเป็นไงไปดูกันครับผม เข้าไปเก่ง ครับผม